ติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเม พุทธปัญญาตาธรรมราภาสังฆทารานังโรกังชเรหิ สวัสดีจ้า FC ญาติธรรมนะคะ วันนี้เรามาดูการรีวิว บายศรี ปากชามองค์ประถมคู่ที่สองเป็นปากชามองค์ประถมคู่ องค์วิสุทธิเทพนะคะ องค์วิสุทธิเทพปากชามองค์ประถมวิสุทธิเทพ เป็นปากชามแม่เจ็ดกับแม่เก้านะคะ เป็นปากชามซ้ายขวาระหว่างแม่เจ็ดกับแม่เก้า เราจะสลับกันใช้แม่เจ็ดกับแม่เก้าก็ได้ หรือเราจะใช้แต่แม่เจ็ดกับแม่เจ็ด แม่เจ็ด พานหนึ่งกับแม่เก้าพานหนึ่งก็ได้ แล้วอันนี้ขึ้นอยู่กับ FC ความชอบนะคะ อันนี้ไม่ว่ากันเป็นช่อแม่กับช่อลูก หรือว่าเป็น แม่เจ็ดทั้งหมดกับแม่เก้าทั้งหมด แต่ละพานจะใช้หกช่อนะคะ ใช้ เพราะว่าเป็นพานองค์ปฐมบรมครู อันนี้การติดตัดสังวาน สังวานติดกรวยบายศรี ติดกรวยบายศรี ตัดสังวานเทพนะคะ อันนี้เรียกว่าตัดสังวานเทพ อันนี้ขึ้นอยู่กับ องค์ครู ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ ลายสังวานจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละปีเราปฏิบัติ รุดหน้าไปไกลหรือว่าอย่างไร อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติการประพฤติปฏิบัติของเรา ถ้าเราทำสร้างบุญบารมีดี การสร้าง ทาน สร้างทานสร้างบุญบารมี การทำบุญให้ทาน สร้าง สมาธิ หรือว่าถือศีลบริสุทธิ์อย่างนี้ องค์เทพ องค์ครูบาอาจารย์ หรือว่าองค์ฌานบารมีของเราก็จะ ไม่เหมือนเดิม จะเปลี่ยนแปลง ขึ้นอยู่กับบุญบารมีเราด้วย อันนี้เป็นใบ ติดกรวยกำลังติดกรวย ติดกรวยสังวาน แต่ละพานจะติดลายสังวานจะไม่เหมือนกันอีกนะคะ ขึ้นอยู่กับบายศรีแม่ไหนด้วย อันนี้บายศรีแม่เจ็ดแม่เก้าก็ขึ้นอยู่กับ ตัวบายศรีแม่บายศรี ติดลายสังวานจะไม่เหมือนกันลายสังวาน สังวานเทพ อันนี้เป็นองค์วิสุทธิเทพ บายศรี วิสุทธิเทพ เป็นครู อันนี้เป็นครูสายยาน อันนี้เกิดจากสายยานบารมีนะคะ อันนี้เรียกว่าเกิดจากสายยานบารมี ที่เราปฏิบัติการบำเพ็ญเพียรของเรานี่นะ จึงเรียกว่าเป็นสายยานบารมี หรือว่าบางคนอาจจะมี ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ที่ไม่ได้หมายถึง ตัวบุคคล หรือองค์ อริยสงฆ์นะคะ แต่เป็น สายยานบารมีที่เป็น ฌานของพ่อแก่ ฌานแม่นางธรณี ฌานของพญานาค หรือเป็นฌานบารมี เป็นเกี่ยวกับสายยาน อสุระอย่างเงี้ย ก็จะเป็น จำพวกนี้หรือว่าเป็นสายยานกินนารีก็ได้ เป็นสายยานคนทัน เป็นได้หมดค่ะ หรือว่าเป็นภูมิ พระชัยมงคลภูมิเจ้าที่อย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นบายศรีเทพ วิสุทธิเทพคำว่าวิสุทธิเทพก็คือ ผู้มีฌานบารมีเนี่ย เป็นครูบายศรีเราเป็น อยู่ แล้วแต่ว่าแล้วแต่คน เราจะได้ ฌานบารมี จากองค์เทพองค์ไหนอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น และสังวานนี้ก็จะเป็นสังวานที่ บางทีอาจจะเป็นมาจากกำเนิด เรียกว่า กำเนิดของเรา เราเกิดมามีครูอยู่แล้วมาแต่อดีตเก่าก่อนในอดีตภพชาติเก่าก่อน หรือว่า คราวนี้บารมีเก่าเรามา เรียกว่าบารมีเก่าเราตามติดมา เราก็ มาได้ ทำผ่านครูตรงนี้ อันนี้เป็นใบสี จะใช้แม่เก้ากับแม่เจ็ดสลับกันก็ได้นะคะ6ช่ออย่างละ3ช่อนะแต่ละพานจะติด3ช่อ แม่เจ็ด3ช่อแม่เก้า3ช่อก็ได้หรือจะเป็น แม่เจ็ดเลยแม่เก้าเลยก็ได้ อันนี้หรือว่าบางคน บางคนนะคะสำหรับแต่ละบุคคล การบำเพ็ญเพียรหรือว่าการเป็นครู ครูองค์เทพเทวดา ที่เป็นองค์ครูของเรา เป็นองค์ครูของเรา แล้วแต่บางคนก็จะติดเป็นแม่8กับแม่8กับแม่12อันนี้นะ บางทีพานหนึ่งติดแม่7กับแม่9อีกพานหนึ่งติดแม่8กับแม่12อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ไม่เหมือนกัน แต่ของช่องบายศรีเทวนาคา ติดแค่แม่7 6ช่อกับแม่9 6ช่อแค่นี้พานองค์วิสุทธิเทพจะติดแค่นี้ เพราะว่าเราบายศรีแม่ใหญ่ๆ บายศรีอันอื่นเราจะไปติดอยู่ที่ปากชามอีกปากชามหนึ่งเรียกว่าปากชามที่ใช้กลีบแมงดา เดี๋ยวจะเอามาทำให้ดูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงานบายศรีเทวนาคา ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราทำนำมาเสนอนะคะ
บายศรีเทวนาคาศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา